大家好สวัสดีค่ะ ทุกๆคนวันนี้มาเจอกับครูซินเช่นเคยค่ะ มาเจอหน้าครูซินนะคะ คงจะเดาออกนะคะว่าเอ๊ะครูซินวันนี้น่าจะมาต่อจากคลิปที่แล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าใดท่านใดเดาใจได้นะคะ มีรางวัลนะคะ วันนี้นะคะเรายังจะมาอยู่กับเพื่อนของเราในเรื่องของ phonetic นั่นเองค่ะทุกคนคือ语音นะคะภาษาจีนเราเรียกกันว่า语音ก็คือ phonetic นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เราพูดกันนะคะจากคลิปก่อนๆก็คือเรื่องของลักษณะของอะไรคะของเสียงซึ่งเราพูดไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเรียนแล้วต้องหมั่นทบทวนท่านขงจื่อบอกนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่อย่าลืมทบทวนสิ่งเก่านะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนว่า แรกเริ่มเดิมทีตอนที่เราเรียนเรารู้อะไร เรารู้เรื่องของลักษณะนะคะของเสียง ลักษณะของเสียงมีอยู่สามปัจจัยใหญ่ๆทางสามารถแยกเป็นปัจจัยทางกายภาพกับปัจจัยทางกายภาพของเสียงใช่ไหมคะสองปัจจัยทางสรีระสรีระร่างกายนะคะอวัยวะของร่างกายที่มีผลต่อการออกเสียงอันนี้ทางสรีระสามแล้วก็ปัจจัยทางสังคมซึ่งครูซินจะไม่ได้ไม่ค่อยได้กล่าวถึงมากนักส่วนใหญ่จะกล่าวถึงสองข้อนี้เป็นหลักอันนั้นเราก็พูดกันไปแล้วนะคะทีนี้วันนี้ค่ะเราก็จะมาต่อเลยในด้านของเขาเรียกว่า语音的基本概念นั่นเองค่ะ语音的基本概念คือเรามาดู concept นะคะขั้น basic ของ phonetic เลยว่าเอ๊ะเราจะต้องรู้อะไรเกี่ยวกับพื้นฐานในด้านของเสียงบ้างนะคะอ่าทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนของเราตัวนี้ แต่ครูซินอยากจะรบกวนนะคะครูซินอยากจะถามนะคะทุกๆคนว่าเอ๊ะเราก็พูดมากันตั้งเยอะแล้วเราจะให้นิยามเรื่องของเสียงได้ว่ายังไงดี什么是语音อ่าน่าสนใจนะคะคือถ้าเราเจอคำถามนี้จากอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ที่เรียน นะคะหรืออาจารย์มหาลัยก็แล้วแต่นะคะสามารถเอาไปจนเอาไปใช้ได้ระดับอุดมศึกษาเลยไปต่อในวิชาภาษาจีนในด้านปอโทไปเราสามารถตอบได้เพราะมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นนิยามตายตัวว่า什么是语音นะคะนิยามสั้นๆนะคะเราสามารถตอบอาจารย์เขาได้ว่า语音是人的发音器官语音是人的发音器官发出的具有表意作用的声音สามารถตอบได้สั้นๆนะคะก็คือภาษาจีนขออภัย เสียงนะคะเสียงก็คือระบบใช่ไหมคะระบบการออกเสียงของคนเราเนี่ยนะคะเมื่อนะคะเปล่งเสียงออกมาแล้วสามารถสื่อถึงความหมายสื่อถึงความหมายได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือนิยามสั้นๆโอเคอันนั้นเรื่องของเสียงทีนี้พอมาถึงเกี่ยวกับนะคะ เรื่องของ concept พื้นฐานเกี่ยวกับเสียง มีอะไรบ้างนะคะมีสามตัวค่ะวันนี้ครูซินจะเอามาฝากนะคะเพื่อนใหม่ของเรามีสามตัวนะคะ สามหัวข้อใหญ่ๆสามกลุ่ม กลุ่มแรกค่ะที่เราจะต้องรู้เพื่อนของเราชื่อ อินซู อินซูเอ๊ะ อินซูคืออะไรนะคะอ่าอย่าเพิ่งตกใจค่ะ ค่อยๆฟังครูซินไปนะคะ อินซูก็หมายถึงว่า เอ่อเสียงนะคะ เสียงที่ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะของพินอินนั่นเอง สามารถเข้าใจเป็นภาษาจีนได้อย่างนี้ค่ะว่าอินซูอินซู是由音色音素是由音色啊的语音不同的语音划分出来的最小的语音单位อันนี้คือคอนเซปต์ของภาษาจีนอย่างคร่าวๆเลยนะคะ อ่ะอีกรอบหนึ่งฝึกฟังภาษาจีนไปพร้อมกับครูซินนะคะทุกคนอ่านิยามของ语อ่า音素นะคะคืออ่า音素是音色是由音色的不同啊，是由音色的不同划分出来的最小的语音单位สรุปคือ อินซูหมายถึง อิงมาจากอินเซอร์ เริ่มจะงง อย่าเพิ่งงงนะคะ อินเซอร์ก็คือความแตกต่างของเสียง เราสามารถเข้าใจได้ง่ายว่า พยัญชนะแล้วก็สระของภาษาจีนนะคะ มีชื่อเรียกแตกต่างกันนะคะ ชื่อเรียกแตกต่างกัน ความแตกต่างของเสียงก็มีเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ ก็แบ่งตามนั้น โอเคนะ แล้วก็เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดด้วยนะคะ หน่วยที่เล็กที่สุดของเสียง ชื่อว่าอินซู อินซู get นะคะทุกคนอ่าเรียกว่าอินซูอ่าถ้ายังไม่ get นะคะ ดูบนกระดาษอ่าดูบนกระดานที่ครูซินเตรียมไว้ให้นะคะ โอเค ดูฝั่งนี้ก่อนค่ะนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วครูซินก็ได้มาพูดถึงของพยัญชนะเซิงหมู่กับยุ่นหมู่กันไปแล้ว ในส่วนของเซิงหมู่จะมีอยู่ทั้งหมด二十一个二十一个声母มียี่สิบเอ็ดตัว ส่วนสระนะคะ สระจะมีสามสิบเก้าแต่ครูซิน ได้แบ่งปันแชร์ไปก็คือมีอยู่สิบตัวซึ่งเป็นสระเดี่ยวอ่าทีนี้เรามาดูตัวแรกนี้ค่ะอ่าตัวนี้พยัญชนะกับสระอา มัวอามาอ่านว่ามาใช่ไหมคะอ่าแต่ตัวนี้เขามีกี่ตัวคะตัวแรกคือพยัญชนะตัวที่สองคือสระนั่นเองค่ะก็มีสองตัวประกอบเข้าหากันนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าอินซูอินซูตัวแรกก็คือพยัญชนะ ตัวที่สองก็คือสระมีสองตัว有两个ศัพท์คำนี้มีเหลี่ยงเก้ออินสู้ต่อมาพี่ชายบ้างค่ะพี่ชายเก้อ เก้อพี่ชายมีตัวเก้อกับสระเออก็มีอินสู้อยู่สองตัวอ่าต่อมาแถวบนคือคำว่าเหล่าชื่อคุณครูเหล่าประกอบด้วยตัวหน้าตาเดิมของเหวียนอินก็คือของสระพยัญชนะตัวแรกคือตัวเลือแล้วสระอาแล้วก็สระอแยกเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไปอย่างนี้ค่ะฉะนั้นมีสามหน่วยก็คือตัวเลือสระอาสระอรวมกันเป็นซันเกออินซูมีอยู่สามตัวเก็ตนะคะมีชื่อ ชื่อบ้างชื่อก็คือมีกี่ตัวสองตัวนะคะตัวชื่อแล้วก็สระอือที่เป็นสระอือส่วนท้ายนะคะที่ครูซินเคยกล่าวไปคลิปที่แล้วมีอยู่สองตัว อ่ามาดูข้อสอบตัวสุดท้ายบ้างเจ้าเหลี่ยนเจ้าเหลี่ยนโค้ชนะคะโค้ชที่ฝึกเราเขาเรียกว่าเจ้าเหลี่ยนโค้ชที่ฝึกออกกำลังกายเจ้ามีกี่ตัวคะ สี่ตัวนับไปเลยอ่าตัว จี สระอีสระอา อ ก็มีสี่ตัวอ่าสรุปนะคะฟังดีๆนะคะอินสูนะคะมีได้สี่ตัวสูงสุดสี่ตัวต่ำสุดหนึ่งตัวไม่เกินนั้นนะคะถ้าหนังสือเล่มไหนบอกว่าห้าตัวนี่คือสอบตกนะคะทุกคนถ้าใครจะเป็นอาสอบใบขออนุญาตสอบใบอนุญาตการสอนที่จีนถ้าตอบว่าห้าตัวนี้ไม่ผ่านไม่สามารถได้ใบประกอบอาชีพการสอนนะคะจำไว้ว่าอินสู้นะคะมีได้สูงสุดแค่สี่เกือสี่ตัวเก็ตนะคะอ่ะเข้าใจแล้วในด้านของอินซูต่อมาค่ะ กลุ่มที่สองกลุ่มที่สองก็จะมีสระกับพยัญชนะใช่ไหมคะเหมือนคำศัพท์เนี่ยจะต้องมีสระกับพยัญชนะโอเค ทีนี้เรามารู้ก่อนว่าเอ๊ะสระนะคะสระกับพยัญชนะจุดเด่นของมันคืออะไรความแตกต่างของมันคืออะไร มีความแตกต่างนะคะแตกต่างในการออกเสียงกลุ่มของสระพูดเป็นกลุ่มนะคะทุกคน ถ้าพูดถึงกลุ่มของสระแล้วนะคะพูดถึงกลุ่มของสระแล้วเวลาเราออกเสียงนะคะออกเสียง ผ่านมาทางช่องคอหอยและช่องปากจะไม่มีอะไรมากีดกันนะคะไม่มีอะไรมากีดกันสามารถเข้าใจได้ว่า ปูโซจูภาษาจีนปูโซจูสามคำอ่าส่วนสระกองพยัญชนะขออภัยกองพยัญชนะตรงข้ามกันต้องโซจูจะต้องมีการสัมผัสคอหอยสัมผัสอวัยวะช่องปากนะคะที่เราเรียนกันไปริมฝีปากบนล่างฟันกับฟันนะคะเพดานอ่อนเพดานแข็งลิ้นส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้ายนี่แหละค่ะเขาเรียกว่า พยัญชนะเชิงหมู่ กับ韵母ที่มี ลักษณะของ ในส่วนของการออกเสียงที่แตกต่างกันโอเคนะคะเก็ตนะคะอ่ะค่ะต่อมาก็จะเป็นในหน่วยของพยางค์เสียงนั่นเองค่ะทุกคนพยางค์เสียงเราสามารถเรียกว่า อินเจีย อินเจียแปลว่าพยางค์เสียงนั่นเอง พยางค์เสียงก็คือมาจากอิงมาจากอิน อินสู้นั่นเองนะคะอ่าอินสู้ อ่า音节是由音素构成的音节是由音素构成构成的มันก็คือดึงมาจากอินซูนั่นเองนะคะอินซูก็คือหน่วยของเสียงใช่ไหมคะพยัญชนะสระแต่ละตัวแต่ละตัวนะเขาเรียกว่าอินซูหน่วยเสียงแต่ข้อสามนี้ครูซิงกำลังพูดถึงอินเจียพยางค์เสียงเช่นตัวนี้ค่ะอ่ามามาก็คืออีเกออินเจียมีหนึ่งพยางค์เสียงออกได้ว่ามาเป็นหนึ่งเสียง ในหนึ่งพยางค์เสียงนี้ ประกอบด้วยสองตัว ประกอบด้วยสองตัวอันได้แก่พยัญชนะแล้วก็สระนั่นแหละค่ะแต่ละตัวนั้นเขาเรียกว่าอิน สู้ อินสู้ มาประกอบกันขึ้นเป็นอินเจียเป็นพยางค์เสียงนั่นเองโอเคนะคะอันนี้ก็คือมีสองตัวประกอบเป็นหนึ่งเสียงอันนี้มีสามตัวนะคะสามตัวประกอบเป็นหนึ่งเสียงก็คือคำว่าเหลา เหลานั่นเองประกอบด้วยตัวเลือสระอาสระอ สามตัว รวมเรียกว่าเหลา เหลา สุดท้ายตัวนี้ค่ะมีกี่ตัวคะ อ่าง่ายมากเลยนับไปเลยสี่ตัวสี่ตัวก็คือหน่วยเสียงนั่นเองเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของเสียงที่เรียกว่า อินสู้มีอยู่四个音素สี่ตัวประกอบเป็นหนึ่งพยางค์เสียงที่อ่านว่าเจ้าที่อ่านว่าเจ้าโอเคสรุปได้ว่านะคะพยางค์เสียงนะคะสามารถนะคะ มาจากอินซูสามารถมีสูงสุดได้四个音素นะคะมีได้แค่สี่ตัวเอามาเรียงกันนะคะสูงสุดได้แค่สี่ตัวอินซูได้สี่ตัวมาเป็นหนึ่งพยางค์เสียงนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะในเรื่องของพยางค์เสียงไปแล้วอันสุดท้ายเลยค่ะในด้านของสัญลักษณ์นะคะเราเรียกกันว่าวรรณยุกต์นั่นเองวรรณยุกต์ของภาษาจีนก็มีเช่นกันนะคะซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์ดังบนกระดานนี้นะคะซึ่งสัญลักษณ์จะให้สัญลักษณ์โดยเสียงที่หนึ่งลักษณะเรียบๆอย่างนี้นะคะเราเรียกกันว่าอิน อันที่สองเรียกว่าหยางเสียงที่สามเรียกว่าฉางแล้วก็เสียงที่สี่เรียกว่า 去阴阳上去อ่าเสียงวรรณยุกต์ภาษาจีนก็จะเป็นแบบนั้น สามารถเทียบเคียงให้เข้าใจเป็นภาษาไทยได้อย่างง่ายๆว่า สามัญจัตวาเอกและโท สามัญจัตวาเอกและโทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็น concept แบบขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของเสียงนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะว่า เสียงวรรณยุกต์ของภาษาจีนนะคะ แต่ละตัวนี้นะคะ มีรายละเอียดอะไรอีกบ้างนะคะครูซินก็จะแยกเป็นคลิปอีกต่างหากโอเค อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ วันนี้เรามาได้รู้จักอิน หน่วยที่เล็กที่สุดของเสียงเรียกว่าอะไรคะอินสู้หน่วยเสียงนั่นเองอินสู้หน่วยที่เล็กที่สุดของเสียงอย่าลืมนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากคลิปเอาไว้ด้วยหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะหรือพี่ๆที่ต้องการ จะเพิ่มพูนความรู้นะคะก็สามารถติดตามเพจครูซินอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งการติดเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีๆสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะใจเจียนบ๊ายบาย